男人在会议上玩着游戏，他是众人眼里的废物未婚夫，但他自己清楚，这家市值飙升的公司是他动用秘密资源一手扶持的成果。而现在，一个无知的助理即将亲手揭开他的伪装。会议上，总裁助理沈明正高谈阔论，他提出一个耗资八千万的营销方案，计划三个月内占领高端市场，全场附和，无人敢质疑。只有林岩这位总裁的挂名未婚夫正低头打着游戏。沈助理的挑衅随之而来，他逼迫林岩发表意见。林岩放下手机，一针见血地指出方案的三个致命缺陷：目标客群定位错误，投放渠道选择不当，R O I 投资回报率模型存在根本谬误。他的结论是，这八千万投进去只会打水漂。专业的分析换来的是羞辱。沈助理当场宣布开除林岩，总裁徐婉晴，也就是林岩的未婚妻，也冷漠的让他离开。事实上，林岩是顶级豪门继承人，他为履行爷爷的约定，才隐藏身份来到徐氏集团，伪装成一个庸才。半年来，他暗中动用自己的人脉和资源，将本该破产
คนที่เล่นเกมไปวันๆอย่างนายกล้าดูถูกแผนงานฉันงั้นเหรอ ฉันขอประกาศว่า ฉันไล่นายออก ออกไปซะ
พ่อได้ยินไหม เขาไล่ผมออกแล้ว โอ้
ผู้จัดการคินผู้ช่วยมารุตแจ้งว่าอีกสิบนาทีจะมีประชุมครับ
ฉันไม่ว่างไม่ไป
แต่ผู้ช่วยมารุตย้ำว่าเป็นคำสั่งคุณดาวต้องเข้าร่วมครับ
เฮ้ยโถ่เอ้ย เฮ้ยเข้าใจแล้ว
ครับ
นั่นผู้จัดการคินนี่ ปกติเขาไม่เข้าประชุมไม่ใช่เหรอ
ใครจะไปรู้ล่ะผู้ช่วยมารุตคงจัดการมาน่ะ
ผู้ช่วยมารุตชอบหาเรื่องเขาตลอด รอดูวันนี้เลย
อืม
<laughs>
ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมประชุมครั้งนี้ วันนี้ ผู้ช่วยมารุตจะประกาศแผนงานสำคัญ
ทุกท่านครับ จากที่ผมทุ่มเทมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในที่สุดผมก็เขียนกลยุทธ์การตลาดระดับปฏิวัติวงการออกมาได้ ตอนนี้ ผมจะนำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังครับ อย่างที่ทุกท่านทราบส่วนแบ่งทางการตลาดของ เอส ที Group นำหน้าคู่แข่งมาโดยตลอด ดังนั้นเราจึงไม่ควรยึดติดกับผลประโยชน์ในระยะสั้นแต่ควรจะทุ่มเทสุดกำลังใช้งบเต็มพิกัดโดยการใช้เงิน สี่ร้อย ล้านซื้อโฆษณาเพื่อครองตลาดไฮเอ็นภายใน สาม เดือน หมายความว่ายังไง ผมทุ่มเทมาทั้งเดือนเลยนะ พวกคุณ
ผู้ช่วยมารุต
หากว่าใครมีความเห็นแตกต่างออกไป ก็เชิญพูดมาได้เลย
คุณดาวเชื่อฟังเขาขนาดนั้นใครจะกล้าพูดอะไรล่ะ
คราวก่อนฝ่ายวางแผนถามไปไม่กี่คำวันถัดมาโดนไล่ออกเลย
ใช่เลย ผู้จัดการคินนายเอาแต่เล่นเกมตลอดเพราะไม่พอใจแผนงานฉันเลย
นั่นไง
เริ่มหาเรื่องแล้ว
เปล่านี่
ไม่ได้ไม่พอใจ หรือไม่ได้ฟัง อาคิราห้องประชุมไม่ใช่ที่ให้นายมานั่งเล่นเกม ลืมไปเลย นายก็แค่พวกไม่ได้เรื่อง ต่อให้ฟังไป ก็คงไม่เข้าใจ ถามไปก็เสียเวลา
ไหนๆนายก็ถามแล้ว สี่ร้อยล้านน่ะแทนที่จะซื้อโฆษณาไม่มีประโยชน์เอาไปโปรยจากดาดฟ้าตรงๆเลยไม่ดีกว่าเหรอเป็นกระแสแน่ผลลัพธ์ที่ได้ต้องดีกว่าแผนงานนายแน่ๆ
นาย นายว่าไงนะ
แผนงานของนายน่ะมีแต่ข้อบกพร่องอย่างแรกคือระบุกลุ่มเป้าหมายลูกค้าผิดอีกอย่างคือช่องทางการโฆษณาไม่เหมาะสมสุดท้ายวิธีคำนวณความคุ้มค่าจากการลงทุนผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัดใช้เงินลงทุนแบบนี้ต่างอะไรกับโยนทิ้งท่อระบายน้ำอ๋อไม่สิโยนทิ้งน้ำยังได้ยินเสียงสะท้อนแต่นี่เหมือนนายโยนให้บริษัทโฆษณาชัดๆอืม
นาย
ก็มีเหตุผลแหละ
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
คนที่เล่นเกมไปวันๆอย่างนายกล้าดูถูกแผนงานฉันงั้นเหรอ ฉันขอประกาศว่า ฉันไล่นายออก ออกไปซะ
พ่อได้ยินไหมเขาไล่ผมออกแล้ว
พ่อรู้แล้ว
ไม่ใช่แค่พ่อรู้สิครับพ่อต้องให้ปู่ยอมให้ผมกลับไปสิ ปู่ครับนี่มันยุคไหนแล้วคลุมถุงชนอะไรเล่าอีกอย่างผมกับดารินไม่ได้รู้จักกันไม่ได้รู้สึกอะไรกันสักนิดจะแต่งกันได้ยังไง
ความรู้สึก ค่อยๆสร้างกันได้แกไม่เจอเขาไปเจอตอนนี้ก็ได้นี่ปูกับคุณเดชาคุยกันแล้ว ว่าจะให้แกไปทำงานที่ เอส ที Group จะได้ทำความรู้จักกับหนูดารินด้วย
ผมไม่ไป ปู่ครับเรื่องสำคัญอย่างนี้ผมจะตัดสินใจเองผมตัดสินใจ
ไม่ต้องเถียงไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ไป
จะไปไม่ไป ไม่ไปใช่ไหม หมอครับ ผมจะออกแล้วไม่รักษาแล้วหลานอกตัญญูไม่เชื่อฟังอยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ผมไม่อยากอยู่แล้วให้ตายไปเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมไป ไปก็ได้โอเคไหม
งั้นรีบไป ไปเดี๋ยวนี้เลย
ครับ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 ปู่พักผ่อนเถอะผมจะไปให้
จำไว้นะ ตอนนี้สิตานนท์กำลังลำบากเราต้องเห็นแก่มิตรภาพช่วยเขาหน่อยเข้าใจไหม
ครับครับครับ ผมจะช่วย ช่วยแน่นอน
เดี๋ยวจัดการให้
เฮ้ย ครับ ปู่ครับครึ่งปีมานี้ผมแอบทำทุกอย่างช่วยให้ เอส ที Group ที่เกือบล้มละลายเข้าตลาดหุ้นได้อย่างราบรื่นและทำให้ดารินกลายเป็นราชินีวงการธุรกิจของวารินนครเติบโตอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่เอาชนะคำพูดหวานๆและการทำเป็นเก่งของมารุตไม่ได้ รีบให้ผมกลับบ้านเถอะครับปู่ บังคับให้ฉันพูดพอฉันพูดก็รับไม่ได้
นาย
ประสาท
อาคิระฉันจะพูดอีกทีนายโดนไล่ออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้
ก็ถ้าปู่ฉันยอมฉันจะไปเอง
ฉันบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันจะเรียกรปภ
ตามสบาย
อาคิรา ที่นี่คือ เอส ที Group ไม่ใช่บ้านคุณ เกี่ยวอะไรกับปู่คุณด้วย คุณช่วยออกไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าให้มันกระทบกับการประชุม
คุณดาว แน่ใจนะว่าจะไล่ผมเนี่ย
ฉันไม่อยากพูด ประโยคเดิมเป็นครั้งที่สอง ช่วยรู้กาลเทศะหน่อย อย่าทำให้ทุกคนต้องลำบากใจ
คุณดาวไม่ต้องเสียเวลาคุยหรอกครับ พูดดีๆทำหูทวนลม อาคิรา นายมาทำงานที่นี่ได้ก็เพราะสัญญาแต่งงานกับคุณดาว เจ้าอวดดีอะไรนักหนา ก็แค่แมงดา คุณดาวก็ไล่แล้วยังหน้าด้านอยู่ทำไมอีกรีบออกไปให้พ้น ไม่งั้น
ไม่งั้นอะไร
อ้า อ้า อาคิรา แกทำนาฬิกาฉันพัง รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ สี่ล้านเลยนะ
ก็นายทรงตัวไม่ดีเองนี่
อคิราทำเกินไปแล้วนะก่อกวนการประชุมแล้วยังทำลายทรัพย์สินคนอื่นอีกในฐานะประธานของ เอส ที Group ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณถูกไล่ออกเก็บของแล้วออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
คุณดาวเขาทำนาฬิกาผมพังนี่ของขวัญวันเกิดที่คุณให้ผมนะครับวันนี้เขาต้องชดใช้ อาคิรา วันนี้ ถ้านายไม่ชดใช้ฉันมาฉันจะทำให้นายติดคุกแน่
ได้ ฉันจ่าย สี่ล้านใช่ไหม
ไม่ใช่สี่ล้าน สี่สิบล้าน
มิจฉาชีพปะเนี่ย
<laughs> นาฬิกาเรือนนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่คุณดาวให้ฉันมันเป็นของที่ประเมินค่าไม่ได้ ฉันให้นายจ่ายแค่สี่สิบล้านถือว่านายได้เปรียบแล้วนะ ถ้าไม่ยอมจ่ายก็ให้ทุกคนช่วยตัดสินก็ได้
นั่นสิของขวัญจากคุณดาวจะตีค่าเป็นเงินได้ยังไง ผู้จัดการชินยอมไปเถอะครับ
ทำของเขาพังก็ต้องชดใช้ก็ถูกต้องแล้วแต่ดูจากเงินเดือนผู้จัดการคินต้องชดใช้ไปจนเกษียณแน่
<laughs> ยืนนิ่งอยู่ทำไม รีบจ่ายเงินมาสิ แน่นอนว่าถ้าไม่มีปัญญาจ่าย ก็คุกเข่า แล้วคำนับขอโทษฉันอาจจะลดให้นิดหน่อย คู่มั่นคุณดาวแล้วจะยังไงฉันรังแกนายขนาดนี้เธอยังไม่สนใจด้วยซ้ำไอ้ขี้แพ้เอ้ย
สี่สิบล้าน ราคาคงที่แล้วนะ
หมายความว่าไง
เอาเงินสดสี่สิบล้านมาที่ห้องประชุมของ เอส ที Group ตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันที
<laughs> อาคิราก็แค่แมงดาจะสร้างภาพอะไรนักหนาพูดลอยๆใครเขาจะให้เงินสี่สิบล้านคิดว่าตัวเองเป็นใครทำเป็นวางท่านั่นน่ะสิพูดลอยๆใครก็
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
จะไปเอาจากไหน
ทำได้ ฉันยังทำได้เลย
อาคิราพอได้แล้ว ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย รีบออกไปได้แล้ว นาฬิกาไม่ต้องชดใช้ก็ได้ แต่สัญญาแต่งงานระหว่างเราต้องยกเลิกจากนี้ไปไม่เกี่ยวข้องกันอีก
แน่ใจนะ
อาคิรา คุณดาวพูดว่ายังไงยกเลิกสัญญาแต่งงาน มัวยืนบื้ออยู่ทำไม รีบออกไปสิ
ออกไป
กล้าผลักฉันเหรอไอ้นี่ วันนี้ นายได้เจ็บตัวแน่
หยุดนะ
ผู้บริหารธนาคารวารินนครนี่
ค่ะ คุณจำลอง
มหาเศรษฐีแบบเขา มาทำอะไรที่ เอส ที Group น่ะ
ไม่รู้สิหรือมาคุยกับ เอส ที Group เรื่องขอกู้พันล้านเนี่ยไม่หรอกมั้งเงินแค่นี้ต้องให้คุณจำลองมาเองเลยเหรอ คุณอาคิราเงินสี่สิบล้านที่คุณต้องการครับเปิดเลย
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
คุณจำลองเอาเงินมาให้ด้วยตัวเองจะเป็นไปได้ยังไง
อย่าว่าแต่คุณดาวเลยต่อให้เป็นท่านประธานใหญ่เขายังไม่ดูแลขนาดนี้ราเป็นใครกันแน่เนี่ย
เนี่ย
ลำบากคุณแล้ว
คุณจำลองเรื่องเล็กแค่นี้คุณไม่เห็นต้องมาเองเลยค่ะ
นั่นสิครับ
คุณปู่ฉันอยากเชิญคุณไปทานข้าวตั้งนานแล้ว
คุณคินหากต้องการอะไรอีกเชิญสั่งมาได้เลยครับ
คุณไปได้แล้ว
ครับผม เอส ที Group ประชุมกันต้องยกเก้าอี้ด้วยเหรอ เละเทะจริง
ผม
ๆบริษัทไร้ระเบียบแบบนี้เงินกู้พันล้านที่เคยอนุมัติให้อย่าเพิ่งปล่อยไปละพิจารณาเพิ่มอีกหน่อย
ครับผม
คุณจำลอง
คุณจำลองคุณจำลอง
เหลือเชื่อเลยอ่ะก็นั่นนะสิ
แผนการตลาดสี่ร้อยล้านของผู้ช่วยมารุตต้องใช้เงินกู้ก้อนนี้ตอนนี้ไม่มีเงินแล้วจะทำอะไรได้อีก
เขาเป็นใครกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่ได้ทำแล้วมั้ง
อาคิระเป็นเพราะนายเลยไปบอกให้คุณจำลองอนุมัติเงินกู้เดี๋ยวนี้ไม่งั้น
นายทำคุณจำลองไม่พอใจเองเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยอีกอย่าง สี่สิบล้านไม่ขาดสักบาท
นาย
ตอนนี้ นาฬิกานายเป็นของฉันแล้ว
นาย ได้รปภเก็บเงินไป
ฉันชดใช้นาฬิกาแล้วตอนนี้ถึงตานายต้องชดใช้มือถือฉัน
<laughs> แค่มือถือโง่ๆจะสักเท่าไหร่กัน
ไม่ค่อยแพงหรอก ก็แค่ ห้าร้อยล้านน่ะ
<laughs> อาคิราห้าร้อยล้านเหรอหิวเงินจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง หิวเงินจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ใช่
อะไร
มา
นั่นน่ะ
กันเนี่ย
จากเพชรหรือไง
สิเป็นบ้าจำลอง
ผู้จัดการคินคุณคงไม่ได้ถูกกาแฟลวกจนเบลอไปแล้วหรอกนะ
ราคาจริงอ่ะ ไม่ถึงเสี้ยวห้าร้อยล้านด้วยซ้ำมั้งผู้จัดการคินตามกฎหมายเนี่ยทำของเสียหายชดใช้ราคาเดิมนี่เรียกตบทรัพย์แล้วผิดกฎหมายนะ
ตบทรัพย์ผมสี่สิบล้านถูกกฎหมายเหรอ
นี่คุณ
เมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาล่ะโผล่หน้ามาก็เลียแข้งเลียขาเชียว
พอแล้วอาคิรามัวแต่โม้มาสนุกหรือไง แค่สตาร์เทคห่วยๆกล้าเรียกห้าร้อยล้าน จะตั้งตัวหรือไงที่คุณมารุตพูดก็มีเหตุผลนะ
อะไรกันเนี่ย นั่นสินะใช่ใช่
ใช่
สตาร์เทครุ่นธรรมดาไม่ได้ราคานี้ก็จริงแต่ของฉันไม่ใช่
<laughs> หรือว่า มือถือนายมันเลี่ยมทองแต่ก็คงไม่ได้แพง อะไรขนาดนั้นหรอก นายรีบออกไปเถอะ ไม่อย่างนั้น คุคุณจักรวาล
รองประธานอาวุโสของ StarTech คนใหญ่โตระดับนี้ปกติได้เห็นแค่ตามข่าวเท่านั้น เข้ามาทำอะไรที่ เอส ที Group เนี่ย
เพราะโปรเจกต์พันล้านที่ร่วมมือกับ เอส ที Group ละมั้งสำหรับเราเนี่ยถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่แต่ว่าสำหรับ StarTech ไม่นับเป็นอะไรเลยนะคุณจักรวาลจะมาเองทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณจักรวาลฉันดารินประธานของ เอส ที Group ไม่ทราบว่าคุณมากระทันหันแบบนี้เพราะ
คุณคินทางเราตรวจพบว่ามือถือคุณได้รับแรงกระแทกผิดปกติจนระบบเตือนภัยทำงานกลัวว่าคุณจะมีอันตรายเลยมาตรวจสอบครับ
คุณจักรวาลก็มาเพราะอคิราเหรอ
มือถือติดตั้งระบบเตือนภัยด้วยเหรอแถมคุณจักรวาลยังมาช่วยเหลือเองอีกนั่นนี่มันเวอร์ไปแล้วอ่ะ
นี่
คุณคินไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ผมไม่เป็นไร แค่มือถือหล่นนะครับ
เออ เสียหายรุนแรงค่าซ่อมกับค่าเปลี่ยนอะไหล่ ยังต่ำสามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน ค่าซ่อมมือถือแพงขนาดนั้นได้ยังไง
นายสงสัยฉันเหรอ ดูให้ดีๆ นี่เป็นโมเดลสั่งทำทั่วโลกมีไม่กี่เครื่องติดตั้งเทคโนโลยีล้ำที่สุดของ StarTech ล้ำหน้ากว่ารุ่นเรือธงของเราอย่างน้อยๆก็ห้ารุ่น เนื่องจากต้นทุนสูง และยังอยู่ในระยะทดลองเลยเผยแพร่แค่วงในต้นทุนตอนนี้ยังต่ำก็ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านเหรอ
นี่คือหนังสือรับรองและสัญญาซื้อขาย ดูเองเถอะ
ห้าร้อยล้าน มีคนใช้มือถือห้าร้อยล้านได้ยังไง อาคิรา นายเป็นใครกันแน่
นายไม่มีสิทธิ์รู้ ผู้ช่วยมารุต เรามาคุยเรื่องการชดใช้กันดีกว่า
ฉันไม่เชื่อ จะมีมือถือราคาห้าร้อยล้านได้ยังไง พวกนายรวมหัวกันมาตบทรัพย์ชัดๆ
หืม คนอย่างจักรวาลรองประธานอาวุโสของสตาร์เทค ตบทรัพย์นาย <laughs> มีทรัพย์เหรอ
ผม
คุณดาว นี่น่ะเหรอพนักงานของ เอส ที Group ใช้งานคนโง่แบบนี้ทำให้ผมค่อนข้างมีคำถามกับมาตรฐาน เอส ที Group ในตอนนี้ การร่วมงานของเรา ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ คุณจักรวาลผู้ช่วยมารุตเขาแค่ใจร้อนเกินไปเลยพูดไม่คิดค่ะ
ชดใช้มือถือก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถ้าคุณไม่ยอมรับราคาที่เสนอไปจะดำเนินการตามกฎหมายก็ได้ทีมกฎหมายของ StarTech สามพันแปดร้อยหกสิบห้า คนพร้อมให้ความร่วมมือเสมอ
นี่มัน
เป็นเรื่องแล้วไง
ใครๆก็รู้ทีมกฎหมาย
ยังไงดีเนี่ย
StarTech ชนะตลอด
อย่าว่าแต่ผู้ช่วยมารุตเลยต่อยกไปทั้ง เอส ที Group ยังทำให้สะเทือนไม่ได้ด้วยซ้ำผู้ช่วยมารุตนี่โชคร้ายมากเลยนะ
คุณดาว ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
คุณจักรวาลคือว่า เอส ที Group จะรับผิดชอบยอดเงินที่ผู้ช่วยมารุตต้องชดใช้ได้ไหมคะ
ผมแค่เอาหลักฐานมายืนยัน ส่วนเรื่องการชดใช้ ต้องคุยกับเขาครับ
ภายในสามวัน เงินชดเชยต้องเข้าบัญชีผม
ตกลง
คุณคิน ดิวได้แล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะคุณจักรวาลเรื่องการร่วมงานของเรา
คุณดาวจัดการให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาคุยเถอะครับตามมาตรฐานสตาร์เทคไม่ร่วมงาน กับมือสมัครเล่น ขอตัว
คุณ เออ
คุณดาวดีกับผู้ช่วยมารุตจริงๆนะเงินชดเชยห้าร้อยล้านช่วยรับผิดชอบง่ายๆแบบนี้เลยแต่ว่า พ่อกับปู่คุณ จะยอมเหรอ
หุบปาก พวกท่านจะเห็นด้วยหรือเปล่านายเกี่ยวอะไรด้วยไม่ใช่เรื่องที่ต้องมายุ่ง
ใช่แล้วอาคิราฉันรับรองว่าเงินชดเชยจะเข้าบัญชีคุณภายในสามวัน แต่มีเงื่อนไขสัญญาแต่งงานของเราต้องถูกยกเลิก ตอนนี้คุณถูกไล่ออกแล้ว
ได้ยินหรือยังไอ้ขยะที่ถูกไล่ออกไม่รีบไสหัวไปอีก
ไปเหรอ ทำเงินกู้ที่ดิวพันล้านหลุดมือตกลงใครกันแน่ ที่ควรไสหัวไป ดูท่า ต้องให้คุณเดชามาช่วยตัดสินแล้ว
นาย แมงดาอย่างนาย มีสิทธิ์อะไรไปรบกวนพวกท่าน
เทียบกับคนที่ให้ผู้หญิงจ่ายแทน ใครกันแน่ที่เป็นแมงดา
นาย
พอแล้ว อาคิรา ฉันไม่สนใจว่าคุณกับคุณจำลองหรือคุณจักรวาลรู้จักกันดีแค่ไหนแต่ที่ เอส ที Group ฉันเป็นประธานรปภ
ครับคุณดาว
เชิญเขาออกไป
ผู้จัดการคินเชิญครับเราไม่อยากใช้กำลัง
ฉันเป็นคนที่คุณเดชาเชิญมาใช้กำลังพวกนายกล้าเหรอ
<laughs> คุณเดชาเชิญมาเหรออาคิราสมองกลับไปแล้วใช่ไหมคิดว่าตัวเองเป็นใคร บ้าปะ
ใช่บ้าไปแล้ว
ต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ
อาคิรา ฉันให้เกียรติคุณมามากแล้วนะแต่คุณยังดึงดันไม่เลิก ฉันคงให้ได้แค่รังเกียจ ลากไป
ดูท่า คงไม่ต้องโทรแล้ว
ยังจะปากมาก ลากออกไปเดี๋ยวนี้
ทำอะไรกันน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ อุ้ย
ท่านประธานใหญ่
ท่านประธานใหญ่ พ่อ ปู่ มากันได้ยังไงคะ
ผมต้องขอโทษด้วยผมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วเป็นเพราะยายดาวที่ไม่รู้ความผมต้องขอโทษแทนเธอด้วย
ฮะ
ลำบากคุณแล้วครับ
อ้าว
เชื่อเลย
นี่
ยังไงเนี่ยคดีพลิกหรือเปล่า
ท่านประธานใหญ่ขอโทษอคิราด้วยตัวเองงั้นเหรอ
นี่เป็นไปไม่ได้ยังไงอ่ะ
นี่
อ๋อ
ปู่คะ ปู่ทำอะไรเนี่ย